สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่นั่งทำงานบนเก้าอี้ทั้งวันนะครับเราก็จะมาสาธิตนะครับถ้ายืดโดยการหมุนตัวนะครับเราจะหมุนตัวไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับใช้เก้าอี้โดยการแตะเก้าอี้อ่าแล้วก็หมุนตัวไปทางด้านซ้ายนะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ากลับคืนนะครับต่อไปเราจะไปทางด้านขวานะครับอ่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะกลับคืนนะครับเราจะยก ขาเริ่มจากขาขวาก่อนนะครับโดยการยืดก้นเหมือนกันนะครับอ่ะงอขาขวาขึ้นหลังพิงเบาะนะครับแล้วก็ ยกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะต่อไปจะเป็นข้างซ้ายนะครับอ่ะใช้มือประสานกันด้านล่างแล้วก็ยกขึ้นนะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะค่อยๆผ่อนลงนะครับ ต่อไปจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับอ่ะขยับมา ปลายเบาะนิดนึงนะครับหรือปลายเก้าอี้นะครับอ่ะแล้วก็เหยียดขาออกให้รู้สึกตึงขานะครับแล้วต่อไปเราจะก้มแตะปลายเท้านะครับค่อยๆก้มลงนะครับแตะปลายเท้านับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่อยๆขึ้นนะครับอ่าต่อไปเราจะเป็นทางด้านซ้ายนะครับอ่ายืดขาออกเหยียดให้สุดนะครับกระดกปลายเท้าเล็กน้อยก้มแตะนะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าค่อยๆขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นการยืดต้นขาด้านหน้านะครับโดยการจะยืดจากทางด้านขวาก่อนนะครับเราจะหมุนตัวมาทางด้านซ้ายนะครับอ่ะตอบหมุนทางด้านซ้ายนะครับยืดปลายเท้าขวาออกนะครับจิกปลายเท้าตึงเข่านะครับให้รู้สึกตึงหน้าขานะครับนับหนึ่งถึงสิบวินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะพอครบแล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้นนะครับต่อไปเราจะเป็นการยืดฝั่งซ้ายนะครับโดยการหมุนไปฝั่งขวานะครับอ่ะหมุน แล้วก็เหมือนเดิมครับเหยียบปลายเท้าออกจิกเท้าตึงเข่านะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่สามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับก็อยากให้ในหนึ่งวันควรทำ หนึ่งถึงสอง ครั้งหรือเมื่อมีอาการปวดตึงกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อเป็นการลดอาการปวดและก็ในเรื่องของการเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวให้เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวในร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ ขอบคุณครับ